กับสวัสดีกันนะครับ ก็ หายไปจากนานนะครับ ฝากไปตั้งนานที่ อันนี้มีเกมตั้งนานแล้วครับ ก็ ก็ไม่เคยเล่นเป็นนะ กำลังต่อสู้กันนะครับ เอ้า จะกินทำไมไม่น่ะ เฮ้ยแหลก เริ่มดีละ อืม โอ้ my god กินอันนี้หว่า เออ เอาใหม่ดีวะ อืม ก็เล่นสั้นๆนะ นะ ว้าว จำตรงนี้ได้แต่ว่าแหลก เออ กินเข้าไปก่อน เนี่ยดัดตรงนี้ เออ เออ ผ่านแล้วเวน ฆ่ามึงสันดานแซม ฮะ นอนแล้วอ่ะจะยุ่งอะไรอีกอ่ะ ไม่ต้องยุ่งกับเด็ก ขอโทษนะครับอันนี้มันดึกๆหน่อยครับ เดี๋ยวจะลงคลิปไปตอนเช้านะ โอ้กิดตรงนี้แอ โอ้ จบแล้ว รู้ดีเว้ย การโจมตีของแก โอ้ กูตายแน่ โอ้ มาเออ อาหารเต็มบอก ทำไมพลาดเดิมวะ อาหารหมดแล้ว ถ้าตายก็จบ อืม โอ้ท่านี้มาอีกแล้ว จะตายแล้วมั้งเนี่ย จบ ก็จะฟังเพลงให้คนอื่นดูนะครับเพลงของแซมเป็นไง ดูนะ ให้ฟังดูนะ จะให้ฟังฮะแต่ว่า โหมดอย่างนี้ ถ้าโดนท่านะ จะให้ฟังนะฮะ แน่ขยับได้ด้วย หิวเอามกงอบ จบไปแล้วเกมแซม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ มันก็มันจะคลิปสั้นๆนะ ก็ ไม่รู้นะครับจะลงไหนได้ไหมเนี่ย ผมจะไม่รู้นะผมจะลงได้ไหมนะคลิปเพราะผมเป็นมีปัญหาแอปอะไรไม่รู้นะ YouTube อะ ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับ บ๊ายบาย